เปลี่ยนข้างครับ
แล้วก็เปลี่ยนข้างนะครับเนื่องจากเป็นเกมที่3
ใครๆก็ชอบ ใครๆก็ชม ใครๆก็นิยม ใครๆก็ติดใจ แพร่หลายมานานนัก รู้จักกันทั่วไป
ถ้าเป็นมันฝรั่งกรอบต้อง
มัน
สดชื่นรื่นอารมณ์กับกาแฟใหม่ Maxwell House กาแฟอเมริกันหอมกรุ่นถึงรสเป็นที่นิยมในอเมริกามานานปีบัดนี้มาเสิร์ฟถึงมือคุณแล้วพิสูจน์รสชาติด้วยตัวคุณเอง Maxwell House หอมกรุ่นถึงรสสไตล์อเมริกัน
กลับมาชมกันต่อครับคะแนนอยู่ที่6-5 หาในปิงเสิร์ฟ4คนก็เป็นนักแบดมินตันของจีน
สุขเย็นเย็นงานสนุกยังก้าวไป เสาสดใสฝึกฝนกายให้แข็งแรง ชีวิตอาทิตย์ชุ่มฉ่ำกับน้ำสีคราม
ผสมสารจากพฤกษาสมุนไพรธรรมชาติทิโมเท
รวดเร็วมากทีเดียวครับนำไปแล้ว1-0
ยาดมตราโป๊ยเซียน
ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดม
ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ทา
ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน
เจ้าของเดียวกับยาดมพีเป็กซ์ยาดมพีเป็กซ์ใช้สูดดมบรรเทาหวัดคัดจมูกยาดมพีเป็กซ์
ฐานเศรษฐกิจหนังสือพิมพ์แนวเศรษฐกิจธุรกิจที่มียอดผู้อ่านสูงเพื่อคุณและครอบครัว
ความสุขที่คุณดื่มได้
คู่ ครับเรากลับมาชมกันต่อขณะนี้
คุณภาพเพื่อสุขภาพซุปไก่สกัดตราสกอต
ยินดีด้วยนะหนูผู้ปกครองคงเอาใจใส่ดี
คุณแม่ให้ดื่มสกอตเป็นประจำดื่มง่ายไม่คาวค่ะ
เล่นดีแบบนี้สุขภาพต้องแข็งแรง
แน่นอนต้องสกอตสิครับเข้มข้นดี
ลูกคุณสุขภาพดีมากค่ะตอนตั้งครรภ์คงบำรุงดี
ใช่ค่ะสกอตช่วยบำรุงดีจัง
กลับบ้านได้แล้วคุณลุงแข็งแรงดีแล้วนี่
ได้สกอตนี่แหละครับสกอตสิ่งดีๆสำหรับสุขภาพ
สกอตสิ่งดีๆ
มอบสิ่งดีๆมอบซุปไก่สกัดตราสกอต
ครับกลับมาชมกันต่อครับ
และก็เป็นมวยที่ได้รับการยกย่องว่ามีพลังกำปั้นที่หนักหน่วงที่สุด
ใหม่เพิ่มคุณค่าไลฟ์บอยมีส่วนผสมพูราลิน
อาบสะอาดมีอนามัย
มีสองสีสองกลิ่นหอมใหม่
น่าใช้ทั้งสองกลิ่น
เพิ่มเนื้อสบู่มากกว่าเดิมไลฟ์บอยใหม่เพิ่มคุณค่า
เอาซ้ายตัวหันต่อยขวาที่หน้าพี่หนุ่มเตะซ้าย
เฮ้ยลองของใหม่นะมา
ไม่ละเพื่อนชอบกระทิงแดงของเดิมมากกว่า
หมดยกที่หนึ่งครับ
นั่นพี่จะลองของใหม่เหรอ
ทำไมเหรอ
แต่นั่นส่วนผสมไม่เหมือนกันนะ
จริงเหรอ
กระทิงแดงสิพี่แน่นอนกว่ายังมีกูโคโรโนแลคโตนและส่วนผสมสำคัญครบสูตรเหมือนเดิมทุกประการ
พอกันทีกับของใหม่
หันต่อยขวาที่หน้า
กระทิงแดงแน่นอนกว่า
กระทิงแดงไม่เคยลดคุณค่าใครๆก็รู้
จากความก้าวล้ำระดับนี้ สู่ยางที่สูงด้วยประสิทธิภาพ ตอบสนองทุกความต้องการ Premio 315 Series 65 ยางในทฤษฎีอาคอร์ด
Bridgestone.
ต่อไปนี้เป็นยกสุดท้ายแล้วนะครับ
ด่วนลดพิเศษ 2 ขนาดจากแป้งเย็นบีอาร์ใหญ่ 20 บาทเหลือ 16 บาท กลาง 10 บาทเหลือ 9 บาท
เย็นนานๆเย็นนานๆเย็นบีอาร์ เย็นนานๆเย็นนานๆเย็นบีอาร์
ลดพิเศษ 2 ขนาดจากแป้งเย็นบีอาร์หมดเขต 31 สิงหาคมศุกร์นี้
สปายไวน์คูลเลอร์ซาบซ่าชื่นใจ
โปรดทราบผลิตภัณฑ์ให้กำลังงานเครื่องหมายกระทิงแดงมี 3 ชนิด ชนิด 150 ซีซีมากด้วยปริมาณ ชนิด 100 ซีซีเข้มข้นกว่า ชนิดแคปซูลราคาประหยัด 2 เม็ด 4 บาท ทั้ง 3 ชนิดมีส่วนผสมคงที่ให้คุณค่าเหมือนเดิม กระทิงแดงประกันคุณภาพ
แน่นอน เพราะมีกย15ผ้าหอมทากันยุง ทากันยุงได้นานหลายชั่วโมงหนึ่งซองใช้ได้2 ครั้ง สบายตัวไร้กังวลยุงไม่กัด
พ่อมัวพูดอย่างนั้นแหละขายหนูบ้างสิ
กย15ผ้าหอมทากันยุง
มาจับซ้ายต่อยขวาเข้าหัวไป มาต่อยขวาที่นาย ไม้
จากความก้าวล้ำระดับนี้ สู่ยางที่สูงด้วยประสิทธิภาพ ตอบสนองทุกความต้องการ Premio 315 Series 65 ยางในทฤษฎีอาคอร์ด
Bridgestone.
ไลฟ์บอยใหม่เพิ่มคุณค่าไลฟ์บอยมีส่วนผสมพูราลิน
อาบสะอาดมีอนามัย
มีสองสีสองกลิ่นหอมใหม่
น่าใช้ทั้งสองกลิ่น
เพิ่มเนื้อสบู่มากกว่าเดิมไลฟ์บอยใหม่เพิ่มคุณค่า
ซ้ายตัวหันต่อยขวาที่หน้าเพชรหนุ่มเตะซ้าย
เฮ้ยลองของใหม่นะมา
ไม่ละเพื่อนชอบกระทิงแดงของเดิมมากกว่า
หมดยกที่หนึ่งครับ
นั่นพี่จะลองของใหม่เหรอ
ทำไมเหรอ
แต่นั่นส่วนผสมไม่เหมือนกันนะ
จริงเหรอ
กระทิงแดงสิพี่แน่นอนกว่ายังมีกูโคโรโนแลคโตนและส่วนผสมสำคัญครบสูตรเหมือนเดิมทุกประการ
พอกันทีกับของใหม่
หันต่อยขวาที่หน้า
กระทิงแดงแน่นอนกว่า
กระทิงแดงไม่เคยลดคุณค่าใครๆก็รู้
ท่านผู้ชมครับยกนี้จะเป็นยกที่2ไม้อัปคัดซ้ายลำตัวอีกหมัดหนึ่ง ฮุกขวาฮุกขวาลำตัว พิงลอนโทมัส
สปายไวน์คูลเลอร์ซาบซ่าชื่นใจ
โปรดทราบผลิตภัณฑ์ให้กำลังงานเครื่องหมายกระทิงแดงมี3ชนิดชนิด150ซีซีมากด้วยปริมาณชนิด100ซีซีเข้มข้นกว่าชนิดแคปซูลราคาประหยัด2เม็ด4บาททั้ง3ชนิดมีส่วนผสมคงที่ให้คุณค่าเหมือนเดิมกระทิงแดงประกันคุณภาพ
ถ้ามีคราบฟันที่เกิดจากบุหรี่ ชา กาแฟ อาหารและเครื่องดื่มอื่นๆอาจจะยากและใช้เวลานานในการทำให้หมดคราบ แต่เดี๋ยวนี้ บริษัทคีมาโนเบลแห่งสวีเดนประสบความสำเร็จด้วย เดนิวิท สูตรยาสีฟันขจัดคราบที่ขัดฟันขาวสะอาด เดนิวิทขัดคราบให้ฟันขาวสะอาด เดนิวิท
ยกนี้จะเป็นยกที่3ครับไมค์ไทสันกับพิงลอนโทมัสพิงลอนโทมัสก็ฮุกซ้ายฮุกขวาลำตัวเหมือนกัน
ไลฟ์บอยใหม่เพิ่มคุณค่าไลฟ์บอยมีส่วนผสมพูราลิน
อาบสะอาดมีอนามัย
มีสองสีสองกลิ่นหอมใหม่
น่าใช้ทั้งสองกลิ่น
เพิ่มเนื้อสบู่มากกว่าเดิมไลฟ์บอยใหม่เพิ่มคุณค่า
จากความก้าวล้ำระดับนี้ สู่ยางที่สูงด้วยประสิทธิภาพ ตอบสนองทุกความต้องการ พรีมิโอ 315 Series 65 ยางในทฤษฎีอาคอร์ด
Bridgestone
ซ้ายตัวหันต่อยขวาที่หน้าเพชรหนุ่มเตะซ้าย
เฮ้ยลองของใหม่นะมา
ไม่ละเพื่อนชอบกระทิงแดงของเดิมมากกว่า
หมดยกที่หนึ่งครับ
นั่นพี่จะลองของใหม่เหรอ
ทำไมเหรอ
แต่นั่นส่วนผสมไม่เหมือนกันนะ
จริงเหรอ
กระทิงแดงสิพี่แน่นอนกว่ายังมีกูโคโรโนแลคโตนและส่วนผสมสำคัญครบสูตรเหมือนเดิมทุกประการ
พอกันทีกับของใหม่
หันต่อยขวาที่หน้า
กระทิงแดงแน่นอนกว่า
กระทิงแดงไม่เคยลดคุณค่าใครๆก็รู้
ท่านผู้ชมครับมาชมยกที่4กันต่อไปนะครับ โทมัสทวิงหมัดซ้ายที่หน้าอีกไมค์ไทสันเข้ามาคลุกวงใน หมด
แน่นอน เพราะมีกย15ผ้าหอมทากันยุง ทากันยุงได้นานหลายชั่วโมงหนึ่งซองใช้ได้2 ครั้ง สบายตัวไร้กังวลยุงไม่กัด
ท่อพ่อมัวพูดอย่างนั้นแหละทาให้หนูบ้างสิ
กย15ผ้าหอมทากันยุง
ด่วนลดพิเศษ 2 ขนาดจากแป้งเย็นบีอาร์ใหญ่ 20 บาทเหลือ 16 บาท กลาง 10 บาทเหลือ 9 บาท
เย็นนานๆเย็นนานๆเย็นบีอาร์ เย็นนานๆเย็นนานๆเย็นบีอาร์
ลดพิเศษ 2 ขนาดจากแป้งเย็นบีอาร์หมดเขต 31 สิงหาคมศุกร์นี้
สปายไวน์คูลเลอร์ซาบซ่าชื่นใจ
โปรดทราบผลิตภัณฑ์ให้กำลังงานเครื่องหมายกระทิงแดงมี 3 ชนิด ชนิด 150 ซีซีมากด้วยปริมาณ ชนิด 100 ซีซีเข้มข้นกว่า ชนิดแคปซูลราคาประหยัด 2 เม็ด 4 บาท ทั้ง 3 ชนิดมีส่วนผสมคงที่ให้คุณค่าเหมือนเดิม กระทิงแดงประกันคุณภาพ
ท่านผู้ชมครับยกนี้จะเป็นยกที่ 5 ครับ มา จับซ้ายฮุกขวาไม้ก็ต่อยซ้ายต่อยขวาที่หน้า
ข่าวซ้ายตัวหันต่อยขวาที่หน้าเพชรหนุ่มเตะซ้าย
เฮ้ยลองของใหม่นะมาไม่ละเพื่อนชอบกระทิงแดงของเดิมมากกว่า
หมดยกที่หนึ่งครับ
นั่นพี่จะลองของใหม่เหรอ
ทำไมเหรอ
แต่นั่นส่วนผสมไม่เหมือนกันนะ
จริงเหรอ
กระทิงแดงสิพี่แน่นอนกว่ายังมีกูโคโรโนแลคโตนและส่วนผสมสำคัญครบสูตรเหมือนเดิมทุกประการ
พอกันทีกับของใหม่
หันต่อยขวาที่หน้าเพชรหนุ่มเตะซ้าย
กระทิงแดงแน่นอนกว่า กระทิงแดงไม่เคยลดคุณค่าใครๆก็รู้
ไลฟ์บอยใหม่เพิ่มคุณค่าไลฟ์บอยมีส่วนผสมพูราลิน
อาบสะอาดมีอนามัย
มีสองสีสองกลิ่นหอมใหม่
น่าใช้ทั้งสองกลิ่น
เพิ่มเนื้อสบู่มากกว่าเดิมไลฟ์บอยใหม่เพิ่มคุณค่า
จากความก้าวล้ำระดับนี้ สู่ยางที่สูงด้วยประสิทธิภาพ ตอบสนองทุกความต้องการ พรีมิโอ 315 Series 65 ยางในทฤษฎีอาคอร์ด
Bridgestone.
เอานะครับในการชกแค่เพียงยกที่ 6 นี่แหละครับ
ลดพิเศษ 2 ขนาดจากแป้งเย็นบีอาร์ใหญ่ 20 บาทเหลือ 16 บาท กลาง 10 บาทเหลือ 9 บาท
เย็นนานๆเย็นนานๆเย็นบีอาร์ เย็นนานๆเย็นนานๆเย็นบีอาร์
ลดพิเศษ 2 ขนาดจากแป้งเย็นบีอาร์หมดเขต 31 สิงหาคมศุกร์นี้
สปายไวน์คูลเลอร์ซาบซ่าชื่นใจ
โปรดทราบผลิตภัณฑ์ให้กำลังงานเครื่องหมายกระทิงแดงมี 3 ชนิด ชนิด 150 ซีซีมากด้วยปริมาณ ชนิด 100 ซีซีเข้มข้นกว่า ชนิดแคปซูลราคาประหยัด 2 เม็ด 4 บาท ทั้ง 3 ชนิดมีส่วนผสมคงที่ให้คุณค่าเหมือนเดิม กระทิงแดงประกันคุณภาพ
สบ
แน่นอน เพราะมีกย15ผ้าหอมทากันยุง ทากันยุงได้นานหลายชั่วโมงหนึ่งซองใช้ได้2 ครั้ง สบายตัวไร้กังวลยุงไม่กัด
ท่อพ่อมาพูดอย่างนั้นแหละท้ายหนูบ้างสิ
กย15ผ้าหอมทากันยุง
ขวาก็นี่ซ้ายก็นี่
จากความก้าวล้ำระดับนี้ สู่ยางที่สูงด้วยประสิทธิภาพ ตอบสนองทุกความต้องการ พรีมิโอ 315 Series 65 ยางในทฤษฎีอาคอร์ด
Bridgestone.
ข่าวซ้ายตัวหันต่อยขวาที่หน้าพี่หนุ่มเตะซ้าย
เฮ้ยลองของใหม่นะมา
ไม่ละเพื่อนชอบกระทิงแดงของเดิมมากกว่า
หมดยกที่หนึ่งครับ
นั่นพี่จะลองของใหม่เหรอ
ทำไมเหรอ
แต่นั่นส่วนผสมไม่เหมือนกันนะ
จริงเหรอ
กระทิงแดงสิพี่แน่นอนกว่ายังมีกูโคโรโนแลคโตนและส่วนผสมสำคัญครบสูตรเหมือนเดิมทุกประการ
พอกันทีกับของใหม่
หันต่อยขวาที่หน้าพี่หนุ่มเตะ
กระทิงแดงแน่นอนกว่า
กระทิงแดงไม่เคยลดคุณค่าใครๆก็รู้
ไลฟ์บอยใหม่เพิ่มคุณค่าไลฟ์บอยมีส่วนผสมพูราลิน
อาบสะอาดมีอนามัย
มีสองสีสองกลิ่นหอมใหม่
น่าใช้ทั้งสองกลิ่น
เพิ่มเนื้อสบู่มากกว่าเดิมไลฟ์บอยใหม่เพิ่มคุณค่า
ท่านผู้ชมครับในขณะนี้ท่านก็กำลังติดตามชม การถ่ายทอดสดผ่านดาวเทียมนะครับโดยไทยทีวีสีช่อง 3 จะถ่ายทอดสดถึง 7 นัดด้วยกัน
ถ้ามีคราบฟันที่เกิดจากบุหรี่ ชา กาแฟ อาหาร และเครื่องดื่มอื่นๆอาจจะยากและใช้เวลานานในการทำให้หมดคราบ แต่เดี๋ยวนี้ บริษัทคีมาโนเบลแห่งสวีเดนประสบความสำเร็จด้วย เดนิวิท สูตรยาสีฟันขจัดคราบที่ขัดฟันขาวสะอาด เดนิวิทขัดคราบให้ฟันขาวสะอาด เดนิวิท
ซาซาชื่นใจ
สปายไวน์คูลเลอร์ซาบซ่าชื่นใจ
โปรดทราบผลิตภัณฑ์ให้กำลังงานเครื่องหมายกระทิงแดงมี 3 ชนิด ชนิด 150 ซีซีมากด้วยปริมาณ ชนิด 100 ซีซีเข้มข้นกว่า ชนิดแคปซูลราคาประหยัด 2 เม็ด 4 บาท ทั้ง 3 ชนิดมีส่วนผสมคงที่ให้คุณค่าเหมือนเดิม กระทิงแดงประกันคุณภาพ